มาถึงปุ๊บนั่งบนโต๊ะข้าวไปเสิร์ฟเขาก็หยิบไข่ออกมาจากถุงแล้วก็ตอกลงจานแล้วก็กินเขาก็ไม่สนใจเขาก็แบบ ไม่สนใจไม่อะไรเราก็จะมีเทปกาวแปะตรงปลั๊กไฟนะคะเขาเดินแล้วไปดึงออกแล้วก็ไปเสียบชาร์จ งงงงไข่ดาวหนึ่งแล้วก็งงปลั๊กไฟหนึ่งที่มีแปลกกว่าก็คือมีน้องคนหนึ่งวิ่งเข้ามาในร้านแล้วก็พูดว่าพี่คะเดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปก่อนนะคะอย่าเพิ่งปิดเราก็งงว่าอะไรมันเกินไปจริงๆหลายๆครั้งอะจนแบบท้อมากเลยอะ เพิ่งเปิดมาได้ประมาณเดือนสองเดือนนะคะร้านมันก็จะยังใหม่เนาะคนก็จะแบบอยากเข้าอะไรแบบเนี้ยค่ะทีนี้ร้านอ่ะเอ่อต้องอธิบายก่อนว่าคอนเซปต์ร้านมันจะเป็นเหมือนแบบค่อนข้างแบบ target เราคือพวก first jobber นักเรียนนักศึกษาอะไรแบบเนี้ยค่ะอ่าราคาเราก็จะตั้งแบบไม่ได้แรงมากเพื่อที่จะให้นักศึกษานักเรียนนะสามารถเข้าถึงได้หมดทีเนี้ยอ่ามันก็จะมีแบบบางเคสอย่างเช่นอ่าเรื่องไข่ดาวนะคะ ลูกค้าเข้ามาสั่งแล้วเขาก็ถามพนักงานว่าอ่าถ้าจะเพิ่มไข่ดาวด้วยเท่าไหร่น้องพนักงานก็แจ้งเขาว่าสิบห้าบาท แล้วเขาก็บอกว่างั้นไม่เอางั้นเอาแต่ข้าวเขาก็วางกระเป๋าไปที่โต๊ะแล้วก็เดินออกไปจากร้าน แล้ว น้องก็ยังไม่เข้าใจว่าเอออะไรสักพักเดินกลับเข้ามาพร้อมถุง เซเว่นของกินแล้วก็ไข่ ก็คือมาถึงปุ๊บนั่งบนโต๊ะข้าวไปเสิร์ฟเขาก็หยิบไข่ออกมาจากถุงแล้วก็ตอกลงจานแล้วก็กินแล้วน้องพนักงานก็มองก็คือเขาก็งงว่าเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมทำแบบนี้เขาก็คือมองด้วยความสงสัยเนาะเราก็จะมีเทปกาวแปะตรงตรงปลั๊กไฟนะคะ เขาเดินแล้วไปดึงออกแล้วก็ไปเสียบชาร์จ แล้ว
เหรอ
พนักงานก็งงใช่พนักงานก็คืองงงงไข่ดาวหนึ่งแล้วก็งงปลั๊กไฟหนึ่งลูกค้าคะมันชาร์จไม่ได้นะคะเออ แล้วเขาก็เหมือนพูดประมาณว่าแล้วจะทำยังไงก็แบตมันเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะก็แปลกนะแล้วก็ที่มีแปลกกว่าก็คือ วันนั้นประมาณคือร้านปิดประมาณสี่อ่าสี่ทุ่มนะคะประมาณสามทุ่มนิดๆเนี่ยกับจะจะสี่ทุ่มแล้วใกล้เก็บแล้วแหละมีน้องคนนึงวิ่งเข้ามาในร้านแล้วก็พูดว่าพี่คะเดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปก่อนนะคะอย่าเพิ่งปิด <laughs> เราก็งงว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พูดว่าวันนี้หนูมาบอกกับพี่คนนึงเอาไว้แล้วนะว่าหนูจะมาถ่ายรูปเอ๊ะหนึ่งแล้วนะเขามาพร้อมเค้ก เค้กเนาะแล้วก็มาพร้อมลูกโป่ง แล้วมาคนเดียวนะมาถึงปุ๊บพี่มีห้องน้ำไหมคะแล้วก็เข้าห้องน้ำไปเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าแต่งหน้า แต่ไม่สั่งอะไรเลยนะตอนนั้นเราก็ยืนงงละแล้วสักพักหนึ่งเขาเหมือนพยายามถ่ายเซลฟี่แล้วเขาก็พูดกับเราว่าพี่ถ่ายรูปให้หนูหน่อยได้ไหมคะก็เลยโอเคถ่ายก่อนละกันเขาอาจจะซื้อกลับไปทานกับที่บ้านฉลองวันเกิดเนาะเสร็จปุ๊บพอถ่ายเสร็จอะไรเสร็จเขาได้รูปเขาเก็บของและเขาก็กำลังจะเดินออกจากร้าน ก็เลยถามว่า จะไม่ซื้ออะไรหน่อยเหรอคะ
แล้วเขาตอบว่าอะไร
แต่เขาก็เลย ก็ว่าเดี๋ยวหนูช่วยพี่ซื้อหน่อยก็ได้เราเข้าใจเลยว่านักศึกษาเนี่ยบางคนอาจจะอยากแค่จอยกับเพื่อนอะไรเงี้ยเราไม่ได้ว่าเลยแต่บางทีบางพฤติกรรมอ่ะมันเกินไปหน่อยจริงๆอย่างบางคนแบบวันเกิดถือคงถือเค้กเข้ามานั่งทานถืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มันเกินไปจริงๆหลายๆครั้งอะจนแบบท้อมากเลยอะคุยกับเพื่อนว่า เคยถามเพื่อนแล้วนะหรือว่ามันเป็นเวรกรรมถามเพื่อนว่าสมัยมหาลัยเราทำแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเราสมัยเด็กเราทำแบบนี้ไหมทำไมเราถึงต้องโดนอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเพราะว่า generation นี้เด็กเขามั่นใจเกินไปอะไรแบบนี้เนาะ ก็เหนื่อยแล้วบอกแฟนว่าทำยังไงดีเท่านี้แหละดีแล้วเพราะว่าอยากให้แบบเด็กซื้อได้มันเป็นพื้นที่ที่เหมือนแบบน้องบางคนมาทุกวันนักเรียนอะไรแบบเนี้ยค่ะ อ่ะเขาก็สนุกของเขาที่ได้เจอเพื่อนเนาะแต่บางเคสมันก็จริงๆอะค่ะเกินไปก็อยากบอกเลยว่าให้เห็นใจเนาะคือร้าน happy แล้วก็ทุกร้านแหละที่เขาแต่งร้านมามันมีความภาคภูมิใจอยู่แล้วว่าคุณชอบร้านเราชอบบรรยากาศร้านเราเรายินดีแต่ว่า ก็คือให้เห็นใจกันนิดนึงว่าโอเคมันมีต้นทุนทั้งหมดก็อย่างน้อยถ้ารู้สึกอยากมาถ่ายรูป happy ร้านสวยก็อาจจะซื้อน้ำสักแก้วหนึ่งเป็นกำลังใจให้เจ้าของร้านให้ร้านสามารถอยู่ต่อได้เนอะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามาถ่ายรูปฟรีอย่างเดียวอะร้านไม่มีกำไรไม่มีรายรับก็ไม่สามารถที่จะแบบดำเนินการร้านต่อได้ค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ